Check one two one two
ชิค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 
ขออนุญาตทดสอบเสียงไมค์ค่ะ
ทดสอบเสียงไหมครับผม
กรรมการอยู่อีก10 เมตรลูกเคลื่อนไปทางซ้ายอีกกรรมการให้คะแนนอยู่ฝั่งนู้น กรรมการให้คะแนนอยู่ฝั่งนู้นเคลื่อนไปอีกนิดนึงครับ เสียงประมือเป็นกำลังใจให้กับคุ้มวัดดอนพระเจ้าครั้งหนึ่งครับ
หมู่เฮาชุมชนวัดดอนพระเจ้าพร้อมทำการแสดงแล้ว เสียงประมือดังๆเป็นขวัญกำลังใจให้นะคะ
สุภพรเธอเมื่อเพียงป่า พงอาพระโสกนิกรน้องเอิงถวยไทยเจ้าผู้ใส่เลืองเลืองเติงตั้งกวมเก้าล้นกระหมอ
สุภาพมาติที ยสวัสดีว่าพรังพรเทิดพระเกียรติสมัญญาล้นกระหม่อมจอมวงจักรีศรีสยาม
มาวีพระคือจังอำเภอเพียงเพียงสวงลอยละลองหอดลวงผ่านห่วงแห่งนภาชายเสียงยังลงพุ่มพื้นอาณาลงเรื่องทั่วบุญญายังเกสี โอ้ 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 มามีพระสงฆ์นิกรความ ธรรม วมนกำของเอาเกสี น้อมพลึงพระพรชัยถึงที่ขอพระภูมิให้อยู่ดีมันยืน แสนทรงสลองนั้นเพียงคืนเสียงยิ่งโยสลองนั้นเพียงคืน ผลิตตั้งไปในภายพื้นพื้นสกุลที่เสงสา ว่า มัน พระพ่อเจ้า พระผู้ทรงบุญพลาในนามพระสุขรมมา สัตตการาผู้พาน
<laughs>
แผ่นดินไทยสยามไทยได้สนโหมแผ่นดินไทยสยามไทยได้สนโหมพระบรมปฐมมีปวงคนยวงสะดุดี มัดมีนี้ผ้าไหมงามตาอุปถัมภ์นำพาให้คนไทยดีลง โครงการสร้างหัตถกรรมเสริมส่งโครงการสร้างหัตถกรรมเสริมส่งงานฝีมือภาษาโบปุงทั่วโลกแดนกายพระบาทไทยสมสาว่าเสียงอายุผู้นักเขียนเพียงบันลังแก้ว สม
สมข่าวว่าแล้วงามสุแนวเพลิดแล้วบุญญา
แล้วงามสุแนวเพลิดแล้ว บุญญา
งามพระเมตตา งามสมมหาองค์รา
งามสมมหาองค์รา ชา
ชา
สง่าสมองค์บรมจอมพระภู
พระภูมิ
มิปวงข้า
ปวงข้ามาท
มาทอนลงที่ขอพระภูมิทรงพระเจริญ
อนลง ปวงข้า
ปวงข้า ขอน้อมเอากายา
ขอน้อมเอากายาทั้งกายวจี
กายวจี
พร้อมยังชีวีน้อมจะพรีเพื่อองค์มา
เพื่อองค์มา ตา
ดา เป็นข้า
เป็นข้ารองบาทอีกชั่วนานการไกลต่อไป
ลงบาทอีชั่วนานการไกลต่อไป
ดีล้วนคนเหลวลงไม้
ดีล้วนควรแล้วลงไม้
ขอพระพ่อไทย
ขอพระพ่อ ไทย ทรงพระ เจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคุ้มวัดดอนพระเจ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
โอ้ ยละน้อ โอ้ หมู่เฮาวัดดอนพระเจ้าชาวยาโสธร มาเป็นตาอ่อนสอนเป็นยศสุนทรแต่นานมาแล้ว
สวัสดีเช่นกันนะครับ
ท่านเอ๋ยมาแลลิงลำวัฒนธรรมชาวยาโสธรบังไฟ ดังเนรมิตตระการวิจิตรนาพิษส่วนสมสมเป็นเมืองบังไฟก็มีบากแตงโมมอนควันผาขีดนี่คือความภาคภูมิใจของพวกหมู่เฮาชาวยาโสธร
พี่น้องเอ๋ยเชิญมาฟังเดินทานบุญบังไฟอีสานหลานลาน้อยสิครับกล่อม เอาเสียงล่ำขมาหนอมกล่องเย้าเจ้ามาห่วมงัน อย่าแปรผันเด้อทุกท่านสาวนั่งลำสิฟอนแอนเอาเสียงแค้นมาฝากตอนถึงลำฟอนให้มวนยินพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ประเพณีแต่เดิมเข้าตามข้องเก่าฮีต 12 เปิดคันล่องของโบราณผ่านมาแต่ข้าวกี่ จัดให้มีงานเล่นเป็นบุญดอกงานใหญ่ บุญบั้งไฟเขาเหียกเอิญเซินแถมไทยได้แต่งฝนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาบุญบั้งไฟกับพี่น้อง คุ้มวัดดอนพระเจ้า มาเอาบุญบั้งไฟกับพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรเด้อ นี่ล่ะพี่น้องคืองานประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นตาอ่อนซ้อนกับพี่น้อง มารวมกันสืบสานอนุรักษ์ให้คงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ยโส นี
โอ้
่
เฮาเมืองอีสานเฮานี่
ตั้งแต่กี้สืบต่อคันลอ
ตั้งแต่กี้สืบต่อคันลอ
เพี 12และของ14
12และของ14
น้ำสินมีเลี้ยงมองสมัย
งามสิมีเลี้ยงหม่อนสาวไม้
อยู่กันไปบ่บาฝนเหลือแล
อยู่กันไปบ่ว่าฝนหรือแลง
ห้อมใจแกงมันแกงฮักแพ้
หอมใจแกงมันแก่นฮักแท้
ดินละแหงแต่ดำใจบ่สิ้น
ดินและแห้งแต่น้ำใจบ่สิ้น
บ่แปรเปลี่ยนละลงเปลี่ยนไม่ตี
บ่แปรเปลี่ยนละลงเปลี่ยนไม่ต
ป่าเพณีโบราณงามทอ
ี ประเพณีโบราณงามทอง
เฮาตามของปู่ย่าตายาย
เอาตามของผู้ย่าตายาย
มวนคักหลายเสียงลำเสียงลอ
มวนคักหลายเสียงลำเสียงหลอก
เพียงละแค่กองละขาบกองชีวิ
พินแค้นกองกับกองซีว
ต สา
ี
มัคคีคือข้าวเหนียวปั่น
สามัคคีคือข้าวเหนียวปั่น
มาเด้อทานละมาเสือส้มแสว
มาเด้อทานมาซื่นสมแซ
มา
ว
เอาแนวอีสานถึงฟ้า
มาเอาแนวอีสานถึงฟ้า
มาสืบทาวัฒนธรรม
มาสืบทาวัฒนธรรม
มาฟังลำกินตำบักโพ
มาฟังลำกินตำบักฮวง
สร้างมาดงละผาตำแม่ใหม่
สร้างมาดวงผ้าตำแพไม
ตำนานไข่องค์พญาคันคา
้ ตำนานไทยเรื่องพญาคันคา
พ ญานาคอยู่วิมานพญาแท
เปียกไม่เป็นไรหรอกกล้องไงดิเปียก
พญานาคอยู่วิมานพญาแทน
ก่อนยกแขนบุญแขนแงนโยยอด
ฟอนยกแขนบุญแขนแงนอยู่ยอด
นี่อ่ะ หมดเรื่องหมดราว
เพชรอ่อนร้อนตาอ่อนซ้อนเรือลาย
เพชรอ่อนๆตาอ่อนซ้อนเรือลาย
เออ
แก้มไปลายสาวนางนางปอด
แก้มไปลายสาวนางลำนางฟอน
ปอนอ่อนร้อนวัดดอนเฮาดอ
ฟอนอ่อนๆวัดดอนเฮานอ
มา คุณพ่อออกมาบวนลำกา
มาคุณพ่อออกมามวนนำกัน
มาเสพงานเสียงลำเสียงรอ
มาเสพกันเสียงลำเสียงหลอ
ตุ่มเปิดเปิงตุ่มเปิงเสียงก
ฝนครับฝน
ตุ้มเติ
อ
งและตุ้มเติงเสียงกอง
โอ้โหชาวยโสเฮานี
โอ้
่
เฮาชาวยโสเฮานี่
เพิ่งได้สองอำเภอโอ้สองคุ้มกับหนึ่งอำเภอ
มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือศิลปวัฒนธรรม นี่คืองานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรค่ะพี่น้อง เป็นตะวันซ่อนหลายค่ะซอยกันอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมสร้างสรรค์ให้คงอยู่สัวลูกสัวหลานเด้อพี่น้องเด้อบุญบ้านเฮาปีนี้เป็นตะออนซ่อนแต่นอนนี่ละเพิ่นจะว่าบุญบั้งไฟเนาะแม่เนาะ บัดนี้สิพาพี่น้อง มามวนมาห่วมกัน ซอยกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เมืองยโสธรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยโสเฮาเอ๋ยยโสเฮาเอ๋ยโลกชมเชย วัฒนธรรม มรดกคุณค่าล้ำคู่แผ่นดินอัจฉริยะศาสตร์ศิลป์โลกยนยิน ยโส ธร เสียงลำคือลมหายใจสืบทอดยาวไกลอยู่ในใจทุกเช้าค่ำเหรียญตะโพตะโพผู้เลิศล้ำไหลลำนำลูกลำโขงชีมูล มรดกตกทอดยอดดวงใจมหรสพยิ่งใหญ่ ให้แผ่นดินเป็นพลังสร้างสังคมทรงทวินคือนิยามของแผ่นดิน บ่เสื่อมสูญ บังไฟนี่บังไฟนี่มีมาแต่เก่ามรดกแต่เขาโกเขาแต่หลังยังอยู่ยังเพิ่มแผ่นแดนอีสานคอยประสานทำนองต้องใจไทยห้อยการนำเสริมกองยาวเสริมมวลมีคุณค่ามากกว่าความรู้มันแฝงบอกให้เกียรตินิทานโลกนิทานธรรมนำเสนอชีวิตและสองเสียงแง่งใบฟังเสิงได้คนความมวลเจ้าผู้อยู่ล้วนความฟังแล้วอย่าไหล ว่าแล้วได้สิฟ้อนใส่เสียงแคนดังนกยงลำแอน แอนหางจอทางโก ยโสเฮาเด้อ ยโสเฮาเด้อ ซอฟต์พาวเวอร์ก็คือบั้งไฟ บั้งไฟคือความอลังการแห่งแผ่นดินอีสานลบพักกันดานอาดูน กราบรอยผู้ผู้สร้างแปลงคำพูนรักษามั่งมูลสืบทอดตลอดกาลรักษามั่งมูล สืบทอดตลอดกาล
พี่น้องเอ้ยมรดกอีสานแท้บ่มีแปรเป็นอื่น จากอีสานภาคพื้นสิดังขึ้นให้ซาไก่ร่วมพลังกันได้สร้างสิ่งดีงามผลักดันบุญบั้งไฟให้เป็นมรดกโลกเข้าย่อยอง เอาเสียงลำเสียงลองเป็นตัวแทนสะท้อนสู่ สากลได้รับรู้นี่คือแก้วแก่นอีสาน มรดกพื้นบ้านจะต้องสู่สากลเฮาทุกคนแสนภูมิใจส่องใสแสนปลื้มอย่าสิไล่ลืมเสืออีสานงูเงาปูญาให้พากันรักษามรดกตกทอดไว้ให้งามเหลื่อมบ่เสื่อมสูญเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตะอ่อนซ้อนเมืองยโสธรเฮาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ลูกหลานคุ้มวัดดอนพระเจ้า ขอกล่าวคำว่า I would like to invite you to บุญบั้งไฟ Festival of อีสาน Culture. Welcome to ยโสธร ขออนุญาตเดินทางต่อเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหล เด้อพี่น้อง ไปม่วนนำกันต่อไปจุดต่อไปเด้อ สำหรับคุ้มดอนพระเจ้า มีโอกาสสิมายามใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้มีโอกาสกลับมารักษา
มาเอาไม่ลอยเจ้าแม่ วัดดอนวัดดอนมาเอาไม่ลอยเจ้าเท่านี้ บ่แม่นบอก สีเหลือง อ่ะลำดับต่อไปครับ ชมบั้งไฟเอ ของคุ้มวัดดอนพระเจ้า สวยงาม ตอนนี้คุณกิติสิงหาปัตย์พร้อมด้วยหมอแปร กำลัง ถ่ายทำรายการตุ้มโฮมทางช่อง 3ถ้ามีโอกาสแวะมาทางนี้ก็มาทักทาย นักท่องเที่ยวได้นะครับ คุณกิติสิงหาปัตย์พร้อมกับหมอแพร รายการตุ้มโฮม บั้งไฟเอวัดดอนพระเจ้าครับ ประมือเป็นกำลังใจให้กับบั้งไฟเอวัดดอนพระเจ้าครับ มาจอดข้างหน้าประธาน ให้ พี่น้องถ่ายรูปสักนิดหนึ่ง พี่น้องถ่ายรูปงามๆครับบั้งไฟเอ คุณธิดาพญาแถน
ค่ะสำหรับลายบั้งไฟนะคะใช้ลายศิลปะไทยคือลายกนกอันเป็นลายพื้นฐานในการสับลายบั้งไฟโดยช่างจะนิยมใช้กระดาษตังโกทองด้านที่เป็นพื้นและสีเม็ดมะขามเป็นตัวสับลายค่ะเพื่อให้ลายเด่นชัดในการตกแต่งเพื่อให้ความสวยงามตัวบั้งไฟนะคะมีลูกโอ้จะใช้ลายประจำยามลายหน้าเทพนมลายหน้าการลูกเอใช้ลายประจำยามก้ามปูเปลวและลายหน้ากระดาน กรวยเชิงเป็นลวดลายไทยที่เขียนอยู่เชิงยาบที่ประดับพริ้วลงมาจากช่วงตัวบั้งไฟ ยาบเป็นผ้าประดับ ใต้เหลาบั้งไฟ จะสับลายใดขึ้นอยู่กับช่างบั้งไฟนั้นก้านขูดลายก้านดอกใบเทศตัวพระนางเป็นรูปลักษณ์สื่อถึงผาแดงนางไอ่หรือตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์พระรักพระราม
เคลื่อน บั้งไฟเคลื่อน
กระรอกเผือกเท้าพังคีแปลงร่างมาเพื่อให้นางไอ่หลงไหล ปล้องคาดลายลักร้อยลายลูกพัดใบเทศลายลูกพัดขอสร้อย เกรินเป็นส่วนที่ยื่นออกสองข้างของบุษบกเป็นรูปรอนเม็ดลายกระหนกสำหรับตั้งฉัตร ท้ายเกรินราชรถประดับส่วนท้ายของหางบั้งไฟ
ปรบมือดังๆต้อนรับคุณกิติสิงหาปาดครับพี่กิติอยู่ทั้งเวทีกับเฮานี่แหละมาโซ่โตแล้วนี่ รายการตุ้มโฮม กำลังเก็บภาพเก็บบรรยากาศอยู่ไหลมาในย่ามไหนบุ
ค่ะ
เอาไอ้กิติมาทักทายเนี่ย จักหน่อย
ตัวจริงหล่อมากเลยนะคะเห็นแต่ในทีวีค่ะ
ระหว่างนี้อำเภอไทยเจริญเคลื่อนมา อำเภอไทยเจริญเคลื่อนมา ครับ คนขอนแก่นครับพี่น้องครับ คนขอนแก่น รายการตุ้มโฮมทางช่อง 3
ค่ะ วันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมประเพณีบุญบั้งไฟ
เว้าลาวเลย เว้าลาวเลย เพิ่นเว้าลาว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านกิตติ สิงหาปัตย์นะคะ จากรายการตุ้มโฮมค่ะ
อ้าว ตุ้มโฮม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ